จำเธอได้มั้ย นักร้องดังบ้านเดอะสตาร์ ล่าสุดคลอดลูกคนที่2แล้ว เป็นเรื่องราวดีๆอีกแล้วล่ะค่ะ เมื่อกวางธัญญรัศม์ หรือกวางเดอะสตาร์ 7 ได้คลอดลูกคนที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งตั้งชื่อให้อย่างน่ารักว่าน้องกัสติน ปัจจุบันเธอยังมีผลงานอยู่กับช่อง 3 กวางธัญญรัศม์ คือ กวางเดอะสตาร์ 7 หรือกวางกรวรรณ ไตรสุทธิวงศ์ เธอเกิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2531 โดยเจ้าตัวมีพื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดสมุทรปราการ กวางสำเร็จการศึกษาจากสาขาการจัดการมหาวิทยาลัยหัวเฉียว เฉลิมพระเกียรติ งานอดิเรกนอกเหนือจากการทำงาน เจ้าตัวชอบเล่นกีฬาลุยๆ ในเอ็กซ์ตรีม และชอบดูการ์ตูนชิลๆ นอกจากนั้นหากเธอมีเวลาว่างๆ เธอก็ชอบเดินทางไปต่างประเทศด้วย ส่วนความสามารถพิเศษของสาวคนนี้ก็คือ ร้องเพลง เต้น และรำไทย เส้นทางในวงการของสาวคนนี้ เธอมาสายร้องเพลง กวางเคยโดดร่วมแข่งขันในรายการเฟ้นหานักร้องอย่างเดอะสตาร์ 7 หนึ่งความใฝ่ฝันวัยรุ่นของเจ้าตัว ซึ่งแม้ว่ากวางจะไม่ได้คว้าแชมป์ แต่ก็เข้ามาถึงรอบ 8 คนสุดท้าย และเป็นที่รู้จักกันมากถึงในนามกวางเดอะสตาร์ 7